ญาญ่าเขินทำตัวไม่ถูก ณเดชน์ประกาศแต่งกลางรายการ เรียกได้ว่าอีกหนึ่งคู่รักพระนางสุดฮอตที่แฟนคลับต่างลุ้นให้มีข่าวดีสำหรับพระเอกสุดฮอต ณเดชน์ คูกิมิยะ กับนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยาที่เผลอแป๊บเดียวก็คบกันมายาวนาน สิบเอ็ด ปี ซึ่งก่อนหน้านี้ญาญ่าก็ยอมรับว่ามีคุยเรื่องแต่งงานกันมากขึ้น ขอให้เป็นช่วงที่ทั้งคู่ไม่ยุ่ง เพราะจะได้มีเวลาเตรียมงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวไม่ได้กดดัน ล่าสุดรายการสามแซ่บปล่อยคลิปจากรายการที่ณเดชน์ควงคู่ญาญ่าไปออกสามแซ่บกับช็อตที่ทำเอากรี๊ดกันลั่น เมื่อหนุ่มณเดชน์ประกาศแต่งงานกลางรายการว่าผมเองก็อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆเหมือนกัน วันที่เราขอเขาหรือแต่งงานกัน เขาคือจริงๆก็บอกแหละว่าคนนี้แหละครับ งานนี้ญาญ่าเขินหนักมาก จนพูดว่า โอ้ my gosh แล้วหัวเราะแก้เขิน พร้อมแคปชั่นว่าพี่แบร์ประกาศแต่งญาญ่าเต็มสองหู เต็มคาราเบล แฮชแท็กถ่ายไว้แล้วค่ะแม่